ไปจะพาไปเก็บสตอเบอรี่อยู่สวนสตอเบอรี่เลยเด้อสวนนี้อยู่ใกล้กับทงหหินแขวงเสียงขวางเจ้าของสวนใจดีดีให้ซ้มและให้เก็บเอาทุกๆุกมื้อมีคนไปเก็บ ไปเลือกเองอยู่ในสวนมักแบบใดมักไส้ใดเก็บได้เลยตามใจชอบเก็บแล้วก็มาสั่งน้ำหนักแล้วก็จ่ายเงินถ้าเลือกเก็บเองกิโลละหนึ่งแสนเกบนาะพี่น้องเอ๋ยสำหรับเฮานี่เฮาเก็บได้สองกิโลนี่แหละแดดก้นห้อน เก็บแล้วเขากรมาสั่งน้ำเจ้าของสวนจ่ายเงินเฮาซีบม,มึงแล้วแหละกรอบกรอบหอมหวานสวนนี่รู้สึกว่าสตรอเบอรี่พันเสียงใหม่เนาะลูกธรรมศาสติ์อิหลี่ เป็นคนมง้งสองพัอเมียปลูกข้าเจ้าดุมันขยันแท้ๆส่วนก้วงสุดสายตาแต่ละมือมีคนไปสอบไปซื้อทุกมือสุกทุกเขากำลังหาเก็บสราตบ,บลีนเนาะเขาเลือกเอาแต่หน่วยสุกๆุกซ้ำๆเลยซุกที่ซุดเขาหมักสุกหมัมกหวาน ผูกธรรมชาดอิลี่ข้าเจ้าบบได้ใส่สารเลงให้สีแดงและก็บโบได้ใส่สารเลงให้มีรสซาดหวานเขากินแล้วสมหวานเด้อรสซาติมันบางนวยกับหวานหวานเพราะว่าเขาเลือกเต็มหนยสุกๆส,สำสไม่เห็นแก่น้ำลายเฮียนำเด้อสิก,กินเพื่อเด้อผูกบม,มาหันนะ ถ้าผู้ใดบุได้มาก็ให้เสียงเนาะว่าบ้านเขาอยู่เขตภาคเหนืออากาศหนาวปลูกสตอเบอรี่กัดใดแต่มีแล้วได้มีหลายส่วนเลื้อยู่เสียงขวางสตอเบอรี่อ๋ลสองโลเขากำลังมวนน้ำการ เก็บมากสตรอเบอรี่อยู่เนาะเก็บเอาปิดเอาหน่วยนั่นหน่วยนี่อยู่นี่แหละเลือกไปเลือกมาก็ได้หลายว่าสิกว้างว่าสวนสตุดบหบลังเดียวไดนี่เด็กบึงแม่นี่เฮาเลือกเอาแต่หน่วยซ้ำๆเป็นตาแซ่บแท้ๆได้ของเฮาซิมแล้วหวานขนาดเลย